ไปครับวันนี้เราจะไปใช้ชีวิตกันนะครับ <laughs> ไปนาครับไปนา โอเค ถึงแล้วถึงแล้วถึงนาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูสระ นะครับ วันนี้มาใช้ชีวิตนะ แต่ก็ไม่ได้มาใช้ชีวิตให้ใครเดือดร้อนนะครับนะ นี่ก็ถึงแล้วนะครับนะก็มาดูนะครับ วันนี้ ถ้ามีภารกิจกันนะครับ ถึงที่หมายนะครับ ถึงที่หมาย จริงๆตั้งใจว่าจะ สูบสระนี้นะครับก่อน แล้วนะครับนะ แต่พอมาเป็นอย่างนี้ก่อน <laughs> ติดโควิดกันทั้งบ้านนะ ทีนี้ก็วันนี้ก็มีทีมงานมาช่วยนะครับ ทีมงานญาติพี่น้องกันนี่แหละที่ พูดง่ายๆว่านัดกันมาสมาคมโควิด แห่งบ้านกอยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ ติดกันนะครับหมดแล้วนะครับ <laughs> ที่มาวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับนะ ลงสระนะครับ ลงสระโดยป๋าหยองนะครับ วันนี้ ป๋าหยองลงเองครับวันนี้